ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่วัดอาซากุสะนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ดังที่สุดในย่านนี้เลยนะครับ ว่าใครมาที่อาซากุสะแล้วไม่มาวัดนี้เนี่ยเหมือนเรียกได้ว่ามาไม่ถึงแล้วเมื่อกี้ที่เราได้เห็นอยู่ทางด้าน นู้นน่ะนะครับ อันนั้นก็จะเป็นพระอุโบสถเพิ่งบูรณะเสร็จไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็จะ สวยงามมากมายนะฮะก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งแห่งที่ต้องเข้าไปไหว้กันข้างในเนี่ยจะมีประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็เอ่อ กำลังแอบมอง <laughs> ลืมสคริปต์เลยนะครับ ก็จะ เพิ่ง เอ๊ะจะพูดอะไร ก็คือจะองค์จะไม่ใหญ่นะครับถูกค้นพบโดยพี่น้องชาวประมงสองคนนะครับเขาเห็นว่าอยู่ที่นี่แล้วก็เอ่อเจอตอนที่เขาไปทอดแหหาปลานะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เอามาประดิษฐานไว้ที่แห่งนี้นะครับ โดยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอ่อเอาบ้านตัวเองเป็นที่ ประดิษฐานขององค์เจ้าแม่กวนอิมแล้วตอนหลังก็พัฒนาขึ้นมาเป็นวัดนะครับ เป็นวัดที่เอ่อเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เดี๋ยวเราดูสภาพโดยรอบกันก่อนดีกว่านะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าทางด้านหน้าตรงนี้ของเราเนี่ยก็จะเป็นเอ่อพระ อุโบสถนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นรองเท้าเกียบคู่ยักษ์นะครับ อันนี้ก็คือว่าชาวบ้านบริเวณแถบนี้เนี่ยเขานำมาถวายให้กับวัดเพื่อป้องกันเอ่อสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ที่จะเข้ามา แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะเป็นสัญลักษณ์เลยที่มาที่นี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวโคมไฟยักษ์อันนี้นะครับ ว่าจะต้องเห็นเลยนะครับ ต้องมาถ่ายคู่กัน ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ทางด้านใน ทางด้านนอกประตูฟ้าคำลนนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่งของ อาซากุสะนะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังเดินมาเนี่ยนะครับ เห็นเป็นโคมไฟคือ อ๋ออันนี้สมาชิกเรากันเองนะครับ ยังมา
สมาชิกงงอยู่ค่ะ
ยัง ยังงงอยู่ไม่รู้ไปไหน อันนี้ถนนนากามิเสะยังไม่ได้ไปเดินกันใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ยังนะครับ เดี๋ยวคงได้ไปเดินกัน อ๋อเราถ่ายรูปกันอยู่นะครับ โอเคนะครับอ่ะถ่ายรูปกันเลยจ้ะอ๋อคนนี้คนนี้ตากล้องนะครับ ดูดูหน้าตากล้องกันก่อนนะครับ นี่ นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นถนนนากามิเสะนะครับ ที่จะเอ่อไว้เป็นพวกของกินแล้วก็ของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกเป็นของ gift shop ที่เป็นพวกพวงอย่างพวงกุญแจ เอ่อขนมนะครับ แล้วก็มีเกี๊ยะนะฮะแล้ว เกี๊ยะนะครับไม่ใช่เกี๊ยวนะครับ แล้วก็ยังมีชุดกิโมโนต่างๆนะครับทางด้านหน้า ถนนเส้นนี้ไม่ยาวมากนะครับ ก็ประมาณ ประมาณสัก ห้าถึงหกร้อยเมตรนะครับนะฮะนี่ก็จะเป็น ถนน นากามิเสะนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นขายของที่ระลึกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขนม ร้านนี้ก็จะเป็นขายของที่ระลึกนะครับ แล้วตรงนี้ก็ ขนมอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ